สวัสดีครับกับผมนายฤทธิ์ชัย อำพรรณแดงรหัสนักศึกษา 634186044 ครับ
สวัสดีครับผมนายพุทธเมธคงกลัดรหัสนักศึกษา 634186043 ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาสอนทำ Brain Gym พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กครับเพื่อเราจะเตรียมความพร้อมให้เด็กอนุบาลครับในการนำนิ้วมือเนี่ยไปหยิบจับหรือเขียนหรือวาดภาพนะครับในระดับชั้นอนุบาลเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมครับในวันนี้เราจะใช้เพลงที่มีชื่อว่า นิ้วอยู่ไหนนั่นเองครับ นิ้วอยู่ไหนนะครับเราจะทำท่าเป็นอย่างนี้ครับแล้วเราก็ร้องเพลงแล้วเราก็ทำท่าหมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับโดยรอบแรกเราจะทำสาธิตให้ดูก่อนนะครับพร้อมนะครับ1 2 3นิ้วโป้งอยู่ในนิ้วโป้งอยู่ใน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีนิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีนิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดี ต่อไปนะครับเราก็จะทำพร้อมกันเลยแต่รอบนี้นะครับเราจะเริ่มจากนิ้วก้อยขึ้นมานิ้วโป้งครับเพื่อเป็นการสลับทำนะครับ พร้อมนะครับ1 2 3นิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีนิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีนิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีนิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดีนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดี นี่นะครับเราก็ได้ฝึกน้อง สำหรับเด็กอนุบาลนะครับในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กครับวันนี้เราก็ฝากท่า Brian gym พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ